สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมชั้นดอกไม้ สีสวยหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ขนมชั้นของเราสามารถลอกแยกชั้นได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญคือแป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยลงตัวสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับและก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของกะทิค่ะ เราก็จะนำกะทิมา 500ml ใส่น้ำตาลทรายลงไป 220 กรัม ตามด้วยเกลือป่น ครึ่งช้อนชา ทำการตีเพื่อให้น้ำตาลละลายดีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการผสมแป้งค่ะ แป้งมันสำปะหลัง 200 กรัม แป้งข้าวจ้าว 50 กรัม แป้งท้าว 50 กรัม ผสมแป้งทั้ง 3 อย่างให้เข้ากันดีนะคะ ต่อไปเราก็จะทยอยใส่น้ำกะทิที่เราผสมกับน้ำตาลลงไปค่ะ สลับกับการตีเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กะทิเราก็จะทยอยใส่ลงไปค่ะ ค่ะหลังจากที่เราใส่กะทิลงไปหมดแล้วนะคะ ลักษณะแป้งก็จะเหลวๆประมาณนี้ค่ะ เนียนได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่กลิ่นมะลิลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งมากรองเพื่อให้เนียนนะคะ แล้วก็ทำการแบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็จะทำ3สีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการผสมสีนะคะ ถ้วยนี้ก็จะใส่สีเขียวแอปเปิลลงไป 3-4 หยดค่ะ สำหรับถ้วยนี้ก็จะใส่สีชมพูลงไป 3-4 หยดค่ะ สีเพื่อนๆก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ ส่วนอีกถ้วยหนึ่งนะคะ เราก็จะทำเป็นสีขาวค่ะ สำหรับแป้งของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นวิธีการนึ่งขนมชั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะนึ่งใส่พิมพ์ซิลิโคนค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นพิมพ์อย่างอื่นนะคะ เพื่อนๆต้องนำพิมพ์ไปนึ่งด้วยไฟแรงประมาณ 5 นาที เพื่อไม่ให้ขนมติดพิมพ์นะคะ สำหรับซิลิโคนไม่ต้องนึ่งค่ะ สามารถตักแป้งหยอดใส่ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะตักแป้งใส่ประมาณ 1 ช้อน ก่อนที่จะตักใส่เราก็ทำการคนแป้งทุกครั้งเพื่อไม่ให้แป้งนอนก้นค่ะ จะใส่สีละ 1 ช้อนนะคะ จะใส่สีไหนก่อนก็ได้แล้วแต่ความชอบความสะดวกเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการนึ่งขนมชั้นนะคะ เราก็จะตั้งหม้อใส่น้ำลงไปต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดดีแล้วเราก็จะนำซึ้งขนมมาวางนะคะ ปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟกลาง 5 นาทีค่ะ ค่ะสำหรับชั้นที่ 1 ของเราก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหยอดชั้นที่ 2 ค่ะ เราก็จะตักแป้งใส่เลยนะคะ ก่อนตักแป้งทุกครั้งทำการคนแป้งเพื่อไม่ให้แป้งนอนก้น เวลาใส่เราก็จะใส่ชั้นละ 1 ช้อนเท่าๆกันค่ะ ชั้นที่ 2 ของเราก็หยอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟกลาง 5 นาทีค่ะ ชั้นที่ 2 ของเราก็นึ่งสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหยอดชั้นที่ 3 ค่ะ ค่ะสำหรับชั้นที่ 3 ของเราก็หยอดเสร็จแล้วนะคะ ชั้นสุดท้ายเราจะใช้เวลานึ่ง 10 นาทีเพื่อให้ทุกชั้นสุกดีค่ะ ค่ะสำหรับขนมชั้นของเราก็นึ่งครบเวลา 10 นาทีแล้วนะคะ สีสวยหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ค่ะหลังจากที่เราพักขนมไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำขนมมาแกะออกจากพิมพ์ วิธีแกะก็ไม่ยากเลยค่ะ แซะรอบๆนะคะ แซะไปรอบๆ สามารถดึงออกได้เลยค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ ที่สำคัญคือไม่ติดพิมพ์ค่ะ สวยมากเลยนะคะ อีกรอบค่ะ แล้วก็แค่แซะข้างๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงไปรอบๆ แล้วก็ดึงซิลิโคนออกได้เลยค่ะ สีสวยหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือแป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ ก็เป็นเมนูขนมหวานที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ